นิสสันมาร์ชนะครับผมเข้ารับการติดตั้ง ออยเกียร์นะครับผมตัวนี้ลูกค้าเลือกใช้ของ ไฮบริดออโต้คาร์นะครับผม ของดีนะครับ มาพร้อมสายนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับอุปกรณ์ด้านใน ชวง นะครับผม ตัวนี้เป็นแบบ triple lock นะครับผม ตัวนี้เป็นทองเหลืองนะครับ ทนทานใช้ลืมแน่นอน ชุดน็อตนะครับมีมาให้นะครับผม ชุดหัวนะครับ ชุดหัว ของตัวออยนะครับ ตัวนี้ตัวออยนะครับผม ของไฮบริด ตัวนี้เป็น16ชั้นนะครับผม เป็นไซส์เล็กสุดที่ทางโอโตบิท ไฮบริดออโตคาร์มีนะครับ โอเคครับแล้วก็ ชุดน้ำมันนะครับของ นิสสันมาร์ชนะครับ NS3 ก็เดี๋ยวจะจัดการนะครับ ติดตั้งออยเกียร์นะครับผมแล้วก็เปิดอ่างนะครับเปิดอ่างน้ำมันเกียร์ ล้างทำความสะอาดแม่เหล็กนะครับผม เปลี่ยนกรองด้วยนะครับผม งานนี้ลูกค้าไม่รีบครับ ค่อยๆทำครับ นี่ก็ทำการถอดตัว warmer ออกแล้วนะครับผม หลังจาก น้ำมันเย็นแล้วนะครับก็ถอด warmer ออกนะครับ ทำการติดตั้งตัว oil cooler นะครับผม ตัวนี้จะใช้น็อตสแตนเลสล็อกเกลียวนะครับผม ติดตั้งแน่นหนานะครับผม ก็ใส่ตัวอะแดปเตอร์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สีทองทองนะครับผม ต่อมาก็จะทำการติดตั้งนะครับ ตัวท่อนะครับตัวนี้ทาง ไฮบริดออโต้คาร์เขาก็ ทำตัวเปลือกงูผมก็เรียกไม่ค่อยจะถูกนะครับผมไอตัวนี้ จะเรียกผิดนะครับ ก็อันนี้ผมพันเทปผ้าให้อีกชั้นหนึ่งนะครับผมกันมันเลื่อนนะครับ ก็ทำให้มันดีขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวจะพันเทปผ้าในจุดที่ อาจจะเกิดการเสียดสีอีกทีหนึ่งนะครับผม นี่ก็เป็นสภาพอ่างน้ำมันเกียร์ของนิสสันมาร์ชนะครับรถแสนกว่าโล ลูกค้าให้ลวด ทำการถอดอ่างนะครับเช็คดูสภาพแม่เหล็กด้วยนะครับ ก็ตามระยะนะครับผมแสนกว่าโล ครับดำเลย เป็นเมือกนะครับ ก็เดี๋ยวจะทำการล้างนะครับ ล้างคราบ น้ำมันนะครับผม ก็ทำการล้างอ่างเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมเช็ดพวก คราบเศษเหล็กนะครับ ที่เสื่อมสภาพออกเรียบร้อยนะครับผมก็เดี๋ยวจะเอาไป ประกอบคืนนะครับผม ให้ดูกันก่อนนะครับเอี่ยมๆ อันนี้ก็ทำการติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับเติมน้ำมันเกียร์เสร็จเรียบร้อยครับก็ตรวจสอบนะครับไม่พบ มีการรั่วซึมของ น้ำมันเกียร์แต่อย่างใดนะครับผม ก็เหลือล้างทำความสะอาดนะครับที่เป็นคราบน้ำมัน ตอนนี้เปลี่ยน กรองเกียร์เรียบร้อยแล้วนะครับผม นิ่งๆกันไปนะครับ แผงนะครับตัวนี้16ชั้นนะครับ เหมือนเมื่อเช้าผมจะพูดไว้13นะครับอันนี้16นะครับผม รออีกยาวเลยครับกว่าจะ80องศานะครับ แต่ไม่เป็นไรครับอันนี้เดี๋ยว ให้ลูกค้าไปวิ่งใช้งานดู แผงสวยมากนะครับผม ระบายความร้อนได้ดีด้วยนะครับ จัดไปครับผมเสร็จงานเรียบร้อยแล้ว ก็ประกอบกันชนส่งงานได้ ตัวนี้อุดจุกน้ำให้เรียบร้อยนะครับ อุดจุกน้ำแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวจะล้างทำความสะอาดนะครับพวก น้ำยาหม้อน้ำที่หกอยู่นั่นนะครับผม เหลือล้างทำความสะอาดก็เคลียร์งานส่งงานได้ครับ ไม่มีน้ำมันหยดนะครับไม่มีน้ำมันรั่ว เรียบร้อยครับผม นี่มาดูนะกรองนะครับผม กรองละเอียดของนิสสันมาร์ชนะครับ อันนี้ลูกค้าเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ทุก 20,000 กิโลเมตรนะครับผม สภาพยังสวยอยู่นะครับยังดีอยู่ แต่ลูกค้า ค่อนข้างถนอมเกียร์นะครับผมก็เลยเปลี่ยนทุก 20,000 โลนะครับผม วันนี้ก็แสนโลก็ ทำการเปิดอ่างนะครับเพื่อตรวจเช็คว่ามี สิ่งสกปรกไหมนะครับผมก็ เคลียร์เรียบร้อยครับ ปิดงานได้ครับ ขับยังไงก็คงไม่ถึง80องศาครับผม เพราะออยตั้ง16ชั้นนะครับผม ลำพังช่างเจใช้เพียง10ชั้นก็เหลือแหล่แล้วครับผม ในรถขนาด 1,200 นะครับ รถ 1,200 ซีซีนะครับ10ชั้นนี่ก็ ถือว่าเยอะแล้วนะครับผมอันนี้16ชั้นสบายมากครับเหลือๆอ่ะยังไงสนใจนะครับถ้า จะติดออยเกียร์นะครับผมก็เชิญได้ที่ร้าน PJ แอร์รถยนต์เชียงใหม่นะครับ บริการติดตั้งออยเกียร์นะครับในนิสสันมาร์ชในมิลาดนะครับผม ถ้าเป็นห่วงเรื่อง เกียร์นะครับผมต้องการถนอมเกียร์ก็เรียนเชิญได้เลยนะครับผมจะซื้อมาให้ช่างติดตั้งให้ก็ได้นะครับผม หรือจะให้ช่างจัดหาก็ได้นะครับผม จัดให้ได้หมดครับผม ขอบคุณครับ